เอาละฮะต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกผมกันเองกับกำลัง Terraria Mod of Redemption กันใน part ที่ห้า หรือหก เป็นไรสัตว์ไม่เคยเห็นกูตัดของเหรอ เออกูตัดของเป็นครับจะบอกให้โอเค ถ้าผมต่อจาก part ที่แล้วเนี่ย part ที่แล้วทำอะไรนะสู้โจตันแล้วก็ craft คาถาซึ่งคาถากากมาก นึกว่ามันจะโหดขึ้นแต่แม่งกากมาก ผมก็จะไม่ใช้แล้วกัน ผมมาใช้ไปถุงเมล็ดในการสู้ออฟเฟสนะเพราะน่าจะดีสุดละ มาเราก็คง ก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นอย่าลืมสิ่งนี้ อย่าลืมนี่นี่มาจาก mod ฟาโก้นะคุณคงจะเบื่อการที่คุณต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควที่แบบต้องสู้ออฟเฟสได้สร้างสะพานยาวๆใช่ไหม มันเหนื่อยมันยาก มันเสียเวลาชีวิต เพราะฉะนั้นลุง mod ฟาโก้เนี่ย mod ฟาโก้ตอบสนองคุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยทีเดียวเชียวโดยเฉพาะอันนี้ เพราะมันจะทำให้คุณมีเวลาไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมแทนที่จะมานั่งสร้าง Hell Bridge อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดทำมาสองอันเนี่ยสามารถรวมกันเป็น double ได้ ความต่างก็คือ double มันก็จะมีสองชั้นแค่นั้นเอง ทำมีพื้นที่ยากง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะทำมีการทำลายบล็อกเกิดขึ้นด้วยครับผม พอมีการทำลายบล็อกเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า เราก็จะไม่ต้องมา <coughs> การสู้วอสก็จะง่ายขึ้นมาก ขอสร้างนี้ก่อนนะ นี่ไง สวยงามแล้วแต่ประเด็นคือไอ้ตัวนี้คืออะไร เฮ้ยมึงกกไข่ด้วย มึงก็ไม่รอดอยู่ดีอะ ก็มันหนีว่ะ มาเปิดแม่งเลยเฮียกูไม่กลัวหรอก ที่เราจะไป เอาตุ๊กตาอ่า หลังจากเราที่ตุ๊กตาเสร็จปุ๊บไงต่อ รู้ไหมแดกเคี้ยนี่ที่มึงได้จากกล่องมาแล้วก็เรียกกันแล้วกัน มัน ถ้าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ใช่ไหม แต่ก็จำคำผมไว้ มันโอกาสน้อยที่จะแพ้แต่มันก็ไม่เคยเป็นศูนย์ Let's go หอมวอวอ ปิดแผง รู้ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือการโปรยเมล็ดนะแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆสิ่งที่เราทำมีเพียงแค่อย่างนั้นอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ trick เล็กๆ จากผมถ้าหากเขาใครไม่รู้ อ่า ตัวของ Warface เนี่ย defense ตรงตามันจะน้อยกว่าตรงปาก เราสามารถที่เน้นยิงตาได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ damage อะไรอย่างงี้ แค่นั้นแหละไปละ ดิสันทีฟิตกัน หรือไม่ก็ถอยหลังยาวๆแม่งเลยเฮีย ถอยหลังเอาไปชั้นเชิง อุ้ย โง่ไปหน่อย โง่ไปเยอะ โง่ไปเยอะ โอเค แต่ damage เขาค่อนข้างที่จะเบา แต่ mana กูหมด เอา โอ้ no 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 กูจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย เออ เกือบแล้วไม่ไล่เฮียลืมยา ลืมนาลีเด็ดอาจจะ ลืมลืมยาลีมานาไอ้ยา ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายโง่เฉย นี่ยาลีมานาเก็บไปทำไมวะ ตอนนั้นกดดิวซิตออลืม mark ไปเนี่ยไอ้เหี้ยของสำคัญกูไม่ mark ก็ได้ไง นี่โอเคอาจจะเปลี่ยนไปจะเลิกกูไม่ mark ทำไมวะของสำคัญแบบนี้ไปเก็บไปเก็บกู้ซากศพก่อน เฮ้ย นั่นมันเน่ะ อันนี้ของหลุย เอฟ เค แต่โอกาส drop ค่อนข้างน้อยเนี่ยผม Loot Magnet วิธีการทำงานของมันก็คือถ้าเราถือ มันจะดูดของทุกอย่างบนโลกเข้าตัวเรา ของทุกอย่างบนโลกคือของทุกอย่างจริงๆนะ ระยะดูดของมันคือทั่วโลก <coughs> เอาไว้ใช้ โอเค ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ drop อันนั้นให้กู คือว่าวอลเฟสมันมีโอกาส drop อันนั้นด้วยอ่า ที่มันเป็น emblem ของดูดิก ซึ่งไม่แน่ใจว่า craft ได้ไหม ไม่ได้หรอก นี่จะให้ดูรูปร่างก่อน นี่รูปร่างมันเป็นอย่างนี้ ถ้าจะมีอะไรผมต้องพูดถึง mod นี้ในทางที่ไม่ดีก็คงจะเป็นเรื่องว่า mod นี้เขาทำวิกิช้ามาก คือมัน ศูนย์จุดแปด แล้วแต่วิกิไม่ยังเป็นเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้อยู่เลย ถ้าเกิดว่าต้องถามผมว่าต้องทำอะไรต่อไปตอนนี้ก็ เอาเอาชุดก่อนก็ได้นะ เพราะว่าชุดใน mod ที่ทำค่อนข้างง่าย ลองดูนี่ก่อน อ่า นี่ เนี่ยผม Living Twig สามารถเอาไป craft เป็นอันนี้ได้ Forest Core ซึ่งตอนนี้ทำได้แล้วใช่ไหมล่ะ นี่เชโซออฟไลท์นะ ค่อยๆไปหาก็ได้ ซึ่งน่าจะหาไม่ยาก ไม่ใช่นี้ นี่ เนี่ย Forest Forest Druid เป็น ชุดใส่ Druid ตอนนี้ที่น่าจะโหด เพราะ defense มันก็ไม่ได้น้อยนะ มันเป็น defense มันก็ประมาณสายเวทอะแต่ก็มากกว่านิดหน่อย เพราะมันเกี่ยวกับสายเว้ยมันมีเลือกทำ อันนี้มันเป็นสร้อยคอ สามสาย เพราะว่าด้วยความที่ผมเคยพูดว่าสาย Druid มันมีสามสายใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับกระทาเป็นสายกระทา อันนี้เป็นสายถุงเมล็ด อันนี้สายวิญญาณ อยากเล่นสายวิญญาณนะ เพราะมันค่อนข้างน่าสนใจ ถึงอาวุธไก่อะนี่ แล้วก็มีอันนึงก็อันนี้เป็นชุดเหมือนกัน ใน tier เดียวกันเลย แต่ว่าจะเป็นสายวิญญาณ ถ้าเกิดว่าอยากละเล่นสายวิญญาณแล้วก็ ลองเล่นสักนิดก็ได้นะ คือถ้าเราอยากเล่นอีกสายหนึ่งเราทำตอนไหนก็ได้เว้ยแต่ถ้าสายวิญญาณมันทำให้กูผิดหวังกูจะฆ่าตัวตาย เราก็เอาอาวุธเนี้ยอาวุธที่ใช้ Forest Core ในการทำเนี่ยแหละ นี่ มี ที่น่าจะฟาร์มได้เก่ง ก็น่าจะเป็นไอ้ Giant Dandelion อันนี้ไว้ก่อน โอเคไว้แค่นี้ก่อน ป่ะ ไอ้ที่กูเริ่มจากอะไรดีวะ <laughs> ของมันเยอะว่ะ อ่าอันนี้ทำง่ายหรือเปล่า ง่าย แต่ทุกอันก็ต้องใช้ Soul of Light ดังนั้นเราก็ต้องไปฟาร์มก่อน อย่างที่เห็นว่ามันใช้อันนี้ไงก็ซื้อรอไว้เลย โอ้กูก็ไม่รวยขนาดนั้นครับพี่ แล้วก็ไปซ้ายสักนิด เฮ้ย Miracle Lava อย่างนั้นเหรอ หนานี่ <laughs> เนี่ย นี่ผมที่ฟาร์ม Soul of Light อยู่ที่นี่ ผมก็แค่ต้อง เรียกแม่งออกมา ท่านโดดสูงจะใดมาวะเนี่ย ลองดูความคุ้มซะก่อน ฟาร์มตัวเดียว อุ้ยได้เยี่ยนี่ด้วยกูฟาร์มตัวเดียวได้มาตั้งสิบห้า เอาเอาเอาตาตาตา โอเค สุทธิฟาร์มไปสี่ตัวดูจะได้อะไรบ้าง ได้ Soul of Light เกือบห้าสิบอันแหมคุ้ม คุ้มจะตาย แค่นี้ก็น่าจะมีความสุขได้สักพัก นี่เลย Giant Dandelion ความสามารถของมัน ไม่รู้มันจะเรียกว่ากระทาได้ไหม ในการปลดปล่อยดอกไดรอนยักษ์ออกมาจากฟากฟ้า ยักษ์เหรอเนี่ย นี่ใหญ่แล้วใช่ไหม อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น น่าจะเป็นตัวสักตัว กูเผลอ spoil ตัวเองนะ แต่ได้เห็นว่ามันอาจจะเหมาะกับการฟาร์ม อย่างอย่างหนึ่งคือมันทะลุกำแพงเว้ย ถ้าพูดถึงปีกตอนนี้ เออว่ะ Witch Doctor ยังไม่มาอ้อไม่เป็นไรเรา เราแก้เกมได้ ด้วยความโกงของ ไอ เอ็ม เค Sushi ทั้งนี่วิธีการที่เราจะ summon ไอ้ Witch Doctor มาได้คือการนำอย่างนี้ ซึ่งแม่ง มันใช้แค่ไม้ลิฟมอลกอนีอ่ะ ทั้งทั้งที่ลิฟมอลกอนีมันก็ทำได้ ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลย แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่มัน มาหลังควีนบี อย่างนี้มันโกงมากเลยนะ จับตัว เอ่อ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ กูเฟี้ยว นี่ได้ ได้ปีกแล้ว ต่อไปก็อาวุธคู่ใจเนาะ เหมือนอันนี้มันยังคู่ใจมากพอ เดี๋ยวขึ้นฟ้าไป จะไปฟาร์ม wyvern ถ้าจำได้ว่าไอ้วิญญาณ wyvern เนี่ยน่าจะโหดอยู่ อ้าวเอาตอนแรกกูจะเอา buff ไปสัตว์แม่งตกโลกไปแล้ว ไม่เป็นไร นี่คดโกง เราก็ต้องทำการปั๊บปั๊บรู้จักการปั๊บปั๊บไหมปุ๊บปุ๊บ อุ๊ยอุ๊ยสิบรอบด้านวะ นี่ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไวเบอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ มีความอาฆาตแค้นสูง มาแล้วเฮีย ไวเบอร์มึงเตรียมใจมาแล้วหรือยัง เฮ้ยเอ๊ะแต่ไอ้เฮียนี่กินโกงเหมือนเดิม มันเหมาะกับตัวอย่างไวเบอร์นั่นแหละประเด็น อืม ปีใหม่มันหมดไปแล้วมึงยังจุดพลุกันอีกเหรอนี่ สวย พอดีจำนวนเอ้ากูจะกลับกลับบ้านทำไมวะเนี่ยเปลืองกูเปล่า นี่ได้แล้วผมดวงวิญญาณไวเบิร์น ฟึบ เฮ้ยเราทำออกกระทาอื่นมาทำง่ายนะเชียว อ๋อมันใช้แค่นี้งั้นก็ทำเลยดิ อย่าอย่ารอช้าอยู่ใยอีกเลย โหนี่อะไรวะเนี่ย โซไกดิ้งอันนี้ก็เป็น ไม่หยุดทำลาย มาลองกันแล้วกัน ยิงอะไรใบไม้ออกไป ค่อนข้างกากอยู่พอตัวเลยเนี่ย แต่ knockback เยอะแต่ว่ากากมากคือต้องเท้าความมาแต่กากหมดไปก่อน <laughs> ก็คือว่า ไอ้เรื่อง guardian เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งครับผมคือเราสามารถที่จะแบบ เราสามารถไล่ guardian ของกระทาหนึ่งแต่ก็สลับไปที่กระทาหนึ่งได้เราก็จะได้แบบ เขาเรียกว่าขอยืมพลังจากอีกกระทาหนึ่ง แต่เหมือนอันนี้มันก็นี่อย่างเช่นอันเนี้ย เอฟเฟกต์กระทาเช่นนี้โหดก็คือจะทำให้ เราโจมตี ไอ้พวกกระทาที่มันโจมตีเป็นประทาเดียวเนี่ยมันแยกออกมาได้โกงโกงอยู่ ขอแก้ขอจัดการอะไรอีกแป๊บนึงนะ นี่ดวงวิญญาณไวเบอร์นะผมแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ <coughs> เหตุผลก็คืออันนี้ เห็นไหม มันบอกว่า maximum ไอ้ minimum spirit level ต้องเป็นสาม คือ minimum ก็คือจำนวน spirit level น้อยสุด ที่จำเป็นต้องมีเพื่อใช้มัน ซึ่งเรามีอยู่เท่าไหร่เรามีอยู่แค่สอง ในการรวมสิ่งต่างๆต้องใช้นี้ปึ๊บปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ไปรวมสุดท้ายที่ตรงรูดิกอัลต้า ถ้าเกิดว่าคาดเดาไม่ผิดนี่โอ้ อู้ เอามาแทนนี้อืมได้ defense ด้วย บอกเลยว่าเด็ดตอนนี้เนี่ยก็มีสปิริตครบสามแล้วเห็นไหม damage ขึ้นเลยเพราะแม่งแบบมีตามที่มันต้องการแล้ว โดยความโหดของมันก็คืออันนี้ลองมันจะปล่อยไปเป็นอันนี้ กว่านี้มัน bug ฮะไม่ไม่น่าใช่ของจริง ลองทดสอบกับอะไรสักอย่าง อ่าบอสก็ได้โอ้คิงสลามมาสู้ข้างบนนี้นี่อันนี้ตอนเวลสามมันก็จะปล่อยเป็นวิญญาณไวเบิร์นออกไป มันจะปลดปล่อยเป็น หมอกควัน ซึ่งค่อนข้างแรงนะ แต่ถ้าเป็นพวกอะไรที่มันแบบเร็วๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะขนาดนั้น ตอนจะไล่ก็ต้องแบบ มีการกะเล็กน้อย แล้วกูดีเบสดีเบสแม่งบังไว้อีกจบแล้วกู ดีเบสให้เดาน่าจะประมาณสองร้อยมั้ง แต่ในเมื่อคิงสลามมันมีแบบหลายมันมีลูกน้องอะเราอาจจะดูดีเบสได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่ามันแรงได้มากกว่านี้ไงประเด็น <coughs> ขอลงไปตอนนี้ก่อน เอาไปทำที่ฟาร์มตรงเนี้ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง City Buster เป็นสามารถทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้น เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ สร้างที่ฟาร์มดีกว่า ในเมื่อเราใช้ Spirit Wyvern เนี่ยเป็นรูปธรรมเนี่ยเราก็จะไปที่ต้องหาชุดมาใช้ คือไอ้ชุดเนี้ยพอไปสังเกตดูเนี่ยชุดชุดที่มันใช้ Forest Core ทำเห็นไหม มันเป็นชุดดูอิตที่มันเนี่ยหมวกมันก็เพิ่มของ Spirit ใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่มกระทาอันนี้ก็เพิ่มถุงเมล็ดไม่ เราควรที่จะ อย่าเป็นเด็กจับชายซึ่งวิธีการฟาร์มเนี่ยเดี๋ยว <coughs> เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม อย่างแรกก็ต้องมีฐานให้กับไอ้เหี้ยนี่กูก็วางไป รอสิ่งที่จะเกิดขึ้น ปะคุ้ม นึกว่าเกมจะอุ้ย ขึ้นเฟี้ยวอุ้ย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  อ่า อ่ากูไม่รู้เอามาสู้บอสอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีบอสใต้ดินที่นี่หรอก อุ้ย กูเพิ่งรู้มึงยิงดาวได้ด้วยมานี่ เราแค่เปิด และการฟาร์มมันจะง่ายขึ้นเยอะ เพราะไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้ว แต่ในทางกลับกันตอนนี้กูไม่มีไม่มีที่รอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่อะไรวะเนี่ยเอ้ยอ๋อ เอ็น พี ซี นี่มา สวัสดีครับพี่พี่มาทำอะไรแถวนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูยังไม่ตาย กูยังคงหายใจอยู่สวัสดีครับ พี่เชียวนิวบี้ นี่นิวบี้เขาขายของพวกนี้ ในราคาถูกแล้วก็มีด้วย Full Blessing เพิ่ม damage แต่ลด defense โอ้ยเหี้ยลด defense กูเยอะใช้ได้ ไม่เอาแล้วหนึ่งโอ้ยว้าว ว้าวดูยามนี้ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยเอาเกินแล้วนี่หว่า กลับบ้านดิ เก็บของแป๊บนึงนี่เกือบได้ชุดแล้วแต่ยังขาดสิ่งของต้องมาส่ง pixie dust ปฏิจ้ะ ขาย pixie dust ให้กูเลย วันแนวมันดำมันซื้อมาเยอะไม่รู้เหมือนกันจะซื้อเยอะทำไม นี่ครับผมแล้วได้ละชุด Wandering Soul แมะ แมะ แล้วเมื่อเวอร์ชันก่อนชุดชิ้นนี้มันเหี้ยมาก ปับปับปับนี่ defense สูงสุดก็ได้อยู่ คือถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนเนี่ยใส่ชุดเหี้ยเนี่ยแล้วมันจะ ติดสถานะเว้ยมันจะเป็นอะไรสถานะ Feather Fall แต่ว่านี้มันเปลี่ยนมาเป็นนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องกด W ก่อนเราถึงจะได้ Feather Fall เห็นไหม ซึ่งกูไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอกเชื่อดิ นี่เซฟโบนัสก็บอกว่าไอ้พวกวิญญาณเนี่ยจะ summon เพิ่มมาตัวหนึ่ง นะแล้วก็ทำให้เราปลดปล่อยออร่า นี่ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วลองนับดูหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแล้ว นี่ตอนนี้ wyvern มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างแล้ว เห็นไหม คือ ไอ้อาวุธบางอันเนี่ยของสปิริตถ้าเกิดว่า ระดับวิญญาณเปลี่ยนเนี่ยของเปลี่ยน อ้าว เห็นแล้วมันเป็นเนี้ยวยาวเลยเออว่ะไอ้อาวุธอาวุธทั้งบนนี้ยังไม่ได้ทำนะ งั้นก็ สามารถได้ตัวเดียวเหรอ อย่างงี้มันไม่เฟี้ยวซะเลยนะ เนี่ยอันนี้แม่งโหดกว่าเยอะเลย กูเลยไม่อยากเล่นสายวิญญาณแล้วแม่ง ว่ากูหนีไปสายอื่นดีกว่าระหว่างที่เราวันนี้เราก็ใช้กระทาก็ได้เออใช้กระทาก็ได้เหมือนกัน scrap metal เก็บไว้ เอาล่ะชุดนี้เก็บไว้ ไอ้สเก็ตกูอยู่ไหนอ้าวอ๋ออยู่นี่ต่อไปก็ขอไปฟาร์มอวตารนี้แล้วกันไม่รู้มันดีไหมแต่มันมันน่าลองมากเลย ของใหม่ปะวะไม่น่าใช่ พวกมึงอะ มึงเฟี้ยวบอกวะ อุ้ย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 โอ้โนกลับบ้าน อมอมเอาเหี้ยมันตามกูเอาชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห อู้อย่างงี้กูไม่ บอก wyvern ตัวเดียวก็ได้ไหม wyvern เอากูลืมปิดไอ้สัตว์ก็ว่าอยู่ wyvern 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 มันเป็นพวกรักมันเป็นพวกไม่รัก เอา wyvern กู mark ไม่ได้ด้วย minion เหี้ยเลยเนี่ย ไม่ไหวเลย แต่ wyvern กูได้ชัวร์บอกเลยอืม เออเออมาเซาะ wyvern ช่วยกูดิ ยังกระต่ายเป็นไงบ้าง ยังกระต่ายเวอร์ชันนี้ โอ้เชี่ยอย่าเลยอย่าพบฉันได้แต่ damage ก็ เอาจริงอะอย่าเลยอย่าเลยเฮีย wyvern น้อยมันทำมันพยายามนะ แต่ก็ยังอ่อนหัด ตายโหงเลยมึงอะ ต่อไปก็ขนนกโอ้ยเหี้ยขนนกนี่ง่าย บอกเลยง่ายถ้า wyvern ไม่มาขัดกูอะไรก็ง่ายทั้งนั้นแหละสยาน tank damage สักนิด อดทนอดทนอดทนเข้าไว้ทาเคชิอดทน ทาเคชิ ไหวไหมเนี่ย ไหวแหละไอ้เหี้ยกูเก่ง กูได้แกน Harpy Wing แต่กูไม่ใช้กูมีปีกละค่าโอ้ยเหี้ย Wyvern is coming มาปะวะเฮ้ย wyvern ได้มาว่ะอุ้ยแน่สัตว์คนอย่างแม่งจะไม่มาได้ไงกันเชียว Great Sky Staff เอาจริงอ่ะ Stay Staff แล้วแต่กูนะ เกลียด โอ้แล้วมันจะมาไปจุ่มให้พ่อมึงอีขอแบบดีๆ กูขอแบบทั้งชีวิตมึงอะที่ดีที่สุดละ มีดีกว่านี้ไหม ก็ได้มากกว่านี้ อืม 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 อ่ะโอเค มานี่มา เกส อันนี้เขาบอกว่าปลดปล่อยสายลมออกไป กลางซ้ายลมเล็กเกียวพี ที่ปลดปล่อย ที่ทำการผลักทั้งศัตรูและผู้เล่นออกไปได้นั่นหมายถึงว่าแม่งผลัก แม่งผลักเพื่อนได้อะไรอย่างงี้ป่ะ อ้าว Destroyer มึงเจ็บ เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้นี่มัน Unstable Portal เป็นตัวนั้น เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ของคาถาอื่นเข้ามาเสริมแกร่งได้ นี่มันก็จะมันก็จะรุนแรงอย่างนี้ เข้าใจหรือไม่ มึงไม่ได้ตายดีแน่ไหม เอาบอสมันไป เอามันไม่มีบอสแล้วเหรอ Infected Eye อ๋อเขาลบไปแล้ว เรื่องของพ่อมึงแล้วกัน เพราะว่าสายติดเชื้อกูก็ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่ แต่มีหุ่นยนต์ด้วยนะมอดนี้ เดี๋ยว ตอนนี้กูรู้จะเอาไงก่อนเลย ถ้าไม่มีไอ้เหี้ยบอส ไอ้ไอ้บอสตาติดเชื้อแล้วไงต่อไป มันช่างมันแล้วกัน ก็อื่นก็คือราตรีนี้มันอาจจะอีกไม่ยาวไกลเท่าไหร่ โอ้แต่อุ้ยกระทากระทุ้งกำแพงด้วย Destroyer กูร้องไห้หลายต่ออยู่นะ กู Destroyer แม่งน่าจะกากมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว่ามีของเวทเพิ่มเติมด้วย แต่กูไม่กล้าซื้อไว้เฮียมันดูมีผลต่อระยะยาวของเรื่องเงิน เอาแค่นี้แล้วกัน กูแค่จะมา Made in Heaven ให้ดูเฉยๆ พอไหม พอแหละ นึกว่าจะ Terrible Night หน้ากูยังเป็นเด็กดีเนาะ โอเคครับ มา อุ้ยเชี่ย มันให้กูเที่ยงคืนเลยเหรอ อ้าวให้เวลาจำกัดกูก็ได้ คิดว่ากูเป็นใคร มานี่มา Destroyer มันแพ้ใจคนอย่างกู นี่ เริ่มแรกก็อัดอันนี้ แล้วก็มึงตายแน่ไอ้ไม้ อือหือ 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 โยโย่ นี่แหละ นี่แหละที่กูหมายถึง Destroyer มันแพ้ใจคนอย่างกู มานี่เลยไอ้สัตว์ กระทาทะลุแบบนี้มันถูกสร้างมาเพื่อเธอชัด ทะลุแม่งทุกอย่างอะทะลุกำแพงด้วยไอ้เหี้ย เพื่อเธอเลยเนี่ย เพื่อ Destroyer โดยเฉพาะ แต่กูก็เจ็บอยู่นะ อุ้ย ถ้าแบบหาแนวดีๆได้อะเนี่ย โอ้โห โอ้ยเหี้ย ถ้าเกิดว่ามึงทำตัวเป็นเส้นตรงนะมึง มึงเจ็บ อุ้ยกูเจ็บ อุ้ยกูเจ็บ อุ้ยกูเจ็บนะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่นะ ไอ้เหี้ย แต่มันมีเลือดให้เก็บนะ นี่ เก็บเลือดเลี้ยงครอบครัว กูขอล่อล่อมาดิ กูจะยิงแบบ ตรงๆ มันก็ฉลาดอยู่ แต่มันไม่รู้ว่ากู มัน มันอยู่ใต้ดินมันก็ไม่รอดกูอะ เฮ้ยทำไมมันไม่กล้า มันก็กล้ากลัวๆป่ะ เฮ้ยแต่เยอะมันทำอะไรอ่ะ มัน มันเจ็บ มันเจ็บขนาดนั้นเลยอ่ะ ทำไมมันเออๆวะ ขอฮิวก่อนได้ไหมอ่ะ กู กูเจ็บช้ำอ่ะ อุ๊ยโอ้โหเกือบแล้ว เกือบจริงๆเมื่อกี้ เกือบไปหวัน แต่ถ้ากูมาตายตรงนี้นี่ ศักดิ์ศรีของกูมันจะหมดไป ไม่มีทางหรอกเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกัดซอกกูใหญ่แล้ว มามาเจอกันบ้านนี่ กูไม่ฮิวด้วยกูมีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย มึงต้องตายก่อนกูอะ กูอะไรไปตาย เออ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันโดนกระทาเฮียนี้มันหันหน้าหนีนะ ที่ปลดปล่อยที่ทำการผลักทั้งศัตรูและผู้เล่นออกไปได้ที่ทำการผลักทั้งศัตรูผลักทั้งศัตรูผลักศัตรู แต่ถุงมาดรอปไปตรงนั้นมันอะไอ้เหี้ยไม่ไหวละ มันนี่เลย ของมันเหมาะครับช่วยไม่ได้ของมันเหมาะเกินอ่ะ นะ กูไม่เล่นแม่งเราสายวิญญาณนะมันไม่ใช่แนวกูเลยว่ะแต่ของมันจะกากขนาดนี้ จะเอ๋ ลงไปอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย ปึ๊บ แค่วันแรกก็ได้เดตเยอร์ไปแล้วว่ะ บอกเลยว่า easy มากหรือของมันโกงก็ไม่รู้นี่ตอนนี้เรามีตัวของออร์เวตบาร์แล้วเนี่ย เราทำได้หลายอย่าง อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ดิอันนี้จะกระทานะกระทา มันก็ได้กระทาละหนึ่งหนีได้อันนี้ด้วยเออเนี่ยกูรอเวลานี้มานานละ แต่นับวันนับวันกูยิ่งไม่อยากเล่นสายวิญญาณว่ะ สายวิญญาณแม่งดูกระจอกสายวิญญาณไม่อยากเล่นต่อแล้วอ่ะยิ่งเล่นยิ่งเศร้าไอ้เหี้ย สายวิญญาณแม่งกระหลงปงที่ไหนแล้วกูจะทำยังไงต่อจากนี้นี่ทำกระทาแม่งเอ๊ะอันนี้อะไรวะ อ๋อ Moonflare Staff อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวก็ทำ แสงค่อนข้างกาก โอเค ที่ขวาก็เป็น Guardian Guardian นี่เขาบอกว่าจะทำให้ ไล่เร็วขึ้นแล้วก็ยิง projectile เพิ่มมาสองอัน เพิ่ม defense อย่างมากแล้วก็เพิ่ม แสงสว่างแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยจะเพิ่มความเร็วด้วย กระทาค่อนข้างออกไปทางกากเลยเนี่ย เศร้าไปหน่อยโอ้ ไม่มีอะไรทำให้กูรู้สึกโอเคได้เลยวันนี้ไดเอทอะ ทำไมปกติว่าจะมีความสุขนะ มันไม่มีอะไรทำอีกเหรอ สักนิดอะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอก็ไม่ได้ โคบอลต์แมทธิวไทเทเนียมเออ เซตแสนอร่อยนี่หว่า อย่างนี้เด็กกูชอบ โย ไม่ใช่ละมอสนี้มันมีนะนะพวกแบบ สิ่งก่อสร้างวิเศษถ้าใครรู้จัก พวกแลบล้างหรือว่ายาน ยานอะไรเงี้ย ยังไม่เคยพาไปให้ดู บอกตรงๆว่ายังขี้เกียจอยู่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันจะมีเครื่องพาไปขี้เกียจหาเดี๋ยว เดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยดูเพราะว่ายังไงเราเห็นไปตอนนี้มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะดังนั้นเราก็ตามมันฮะ มาดูที่โคบอลนอกจากเอาไปทำกระทะเอาไปทำที่แอลโง่แล้ว มีกระทาด้วยเหรอครับ แต่ทำมาก็คงอย่าเลย มึงตายนะ <laughs> ไอสัตว์เรียบร้อยหนอนมึงมาสู้กับกู ถึงเนี้ยจะเห็นว่าเรามันเราสู้ด้วยตอเย่ไปแล้วเว้ยแต่ว่าของเรากาก เพราะว่าของเรามันจะเพาะทางกับพวกหนอน ถ้าเกิดว่าเจอตัวทิ้งเจนาเกตเราก็แย่ เราต้องการอาวุธเสริมอ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว เป้าหมายต่อไปก็ไทเทเนียม ไทเทเนียมนี่หาลึกๆหน่อย เจ้านี้นี่ไม่ลึกไม่โผล่ ลึกพอไหม ก็ไม่แน่ใจว่าเขาพอใจเขาหรือเปล่า เอาจริงมันหาตรงชายแดนนรกได้ไหมแต่ว่า ชายแดนนรกตอนนี้มันโดนกินหมดแล้วจากการที่กูสร้างสะพานนี่ไงถุงเมล็ด กูเกือบโม้โดยอะไรคำมันนี่แล้ว แต่เหมือนจะโดน nerf damage เยอะเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เราก็แค่ มันมันก็ยังโหดอยู่แหละถ้าปลาเยอะๆมันก็โหดเหมือนเดิมแล้วนะ อันนี้เขา เขาไม่ได้ nerf ให้กากลงแต่เขา nerf ให้ balance เว้ยต้องเข้าใจ ซึ่งมันโอเคแล้วมาต่อ อย่างน้อยก็หาเตรียมนี่ไง ยี่สิบห้าบอกว่า โอ้ยพอละ พอแล้วพอเลยแต่กูบอกก่อน ไทเทเนียม เออ มึงไม่ได้ทำกระทาได้ใช่ไหม เออโอเค คิดว่าต้องหาเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บ ไอ้เหี้ยเอ้ยมือกูลั่นอีกแล้วอะไรของกู แต่จริงเราจะเน้นเราเน้นใช้อันนั้นก็ได้นะ เราเน้นเป็นแบบ ว่าเมล็ดแม่งโหดเว้ยเมล็ดแม่งแบบโหดที่สุดละใช้เมล็ดไปเลยเพื่อน อย่าไปแคร์คำคนอย่าไปสนคำด่า อือตุ้มตุ้มตุ้ม นี่อะไรสายดูอิด อันนี้น่าจะโหดกว่าเรื่องได้ damage อันนี้แล้วก็ได้แบบ buff พวกเมล็ดด้วย มาเรามาดูอันนี้ดีกว่า ตัวของ Mother Nature Titanium Boom Seed Bag ต้นไม้อีกแล้ว เจ้ายัง รู้จักโลกนี้น้อย เจ้ายังเป็นเด็กเกินเข้าใจนี่ไงได้แล้วฟึบ มาแปะไว้ <coughs> นี่ครับผม ตอนนี้เราสามารถแบบ จากอันนี้เขาเขียนว่าเพิ่ม damage ดูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกี่ยวกับ การ buff ถุงเมล็ดทำให้เราปาเมล็ดเร็วขึ้น แล้วก็มีโอกาสปาเมล็ดเพิ่มด้วย แต่ว่าจะลด damage ของสายอ๋อเข้าใจแล้วแล้วมันลด damage ของสายอื่นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามึงจะเป็นดูอิดเนี่ย มึงก็ต้องเป็นดูอิดครับ นะ นี่ทางเทคนิคแล้ว โอ้ยเชี่ยมันปลาเอ็กต้านี่มันปลาที่บางทีไม่ปลาสองอันแล้วมันจะเกิดอาการแบบนี้ เออกูชอบอย่างนี้กูชอบ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเศร้าไปมากกว่านี้ โอเค see you next time.